โอ้โหเมืองหลังนี้พี่น้องเบ็ดผม ยังอยู่บ่เนาะยังบ่เนาะพี่น้องเอ้ยยังบ่เนาะ เมืองเบ็ดเมืองเบ็ดพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู้ขู่สุคนครับ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง อีสานบ้านโนนครับวรพลอีสานบ้านโนน วันนี้มากดขี้กระเดียนพี่น้อง
ใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ดมื้อแลงนะครับหาเงือหาเงือหาเงือ หาเงียหาเงีย ครับ กดขี้กระเดียนกันพี่น้อง นี่ขี้กระเดียนนะ โอ้โหนี่ หาเงี้ยขี้กระเดียนพี่น้องพี่น้อง นี่หาอยู่หากินวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อีสานบ้านของเฮา โอ้ยขาดซ้ำ
ขาดว่าว
นะครับพี่น้อง วิถีชีวิตหาอยู่หากินหาเงียอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงรุ่นครับพี่น้องไปใส่เบ็ด ฝนตกฟ้าไหม้ฝนตก ป่ากำลังติดเบ็ด ในรอบหลายๆปีครับวรพลอีสานบ้านโนนบ่ได้ใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง ไปเมืองพุสิมานบ่ เพิ่งมาจากกทมนะพี่น้อง หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตอีสานดั้งเดิม ครับคนเงียกันแล้วแล้วพี่น้อง รอใส่รอใส่หมูแรงนี่ มึงให้มันเขาเจ้าพี่น้อง ครับ
เกษตรผสมผสาน
ไปต้นก็
2 ปีขุดทีหนึ่งเงาแต่ละเท่าเกิดขึ้นมานี่ก็เจ้าใส่เท่าใด20 กว่าเข่งได้2 ตันหาว เข่งน้อยๆนี่ว่ามันเข่งไงหัวแต่ละหัวหามซี่ไหม มาเบิ่งอีหลีว่าความจริงนี่นี่
ครับได้แล้วเงีย นี่ละหมูแรงสิไปใส่พี่น้อง ไส้เดือนพี่น้องขี่ไก่เดือน
ขันบ่ไปใส่ไหมเขาสิไปทอดว่าติ ทอดไอ้ไก่ไว้แล้วกินเองว่าซั่น
มาพ่อเจ้าของไต่เติ้นแล้วพี่น้องมันนี่ ของแท้เลยพี่น้อง มาแต่คนเงียมาพ่อครับ ผู้ใดเมืองช่องวรพลอีสานมนุษย์สิเห็นไต่เติ้น อันนี้มาพ่อของจริงเลยนี่ ลุงเตี้ยลุงเตี้ย ผู้ใดเมืองคลิปช่องวรพลอีสานมนุษย์สิขึ้นไต่เติ้นสิมีอันนี้แหละพี่น้องเนี่ยละงัวเพิ่นควายเพิ่น อะไรมันออกรถ ควายมันย่านรถพี่น้องไปก่อน เอาแล้ว โอ้ลงปลาแล้ว โอ้ย
กล้วยได้ตับแซ่บเลยตัวจะกินก็เลย
เจอตัวนี้
นี่ตับตัวกินด้วยตอนไปตัดหญ้า ว่าเขาก็จะไปตัดหญ้านั่นนะ ไปยังมุ่ง ง่ายแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว โอ้บ่ได้ใส่ฟังห้องนี้นะ ทีมงานหากินพี่น้อง
ออกรบแล้ว
เฮ้ ภาพนิ่ง ครับทีมงานหากินพี่น้อง ตอนนี้มาหอดหมองแล้ว
จะไปว่านนั่น ไปออกล่าอัดน้ำหน้าซื้อมื้อนี้อยู่หน้าข่อยหน้าตู้ด่านยังจุบจับจุบจับอยู่ป่า
ครับหาอยู่หากิน แต่หน้าโคกบ่เคย
ปลาน้อย
ป่าหน้าเขาก็พอดีใช้อยู่หน้าโคกน้ำ
เอานี่ไปเจ๋งหน่อย
มันสิมีบ่ บรรยากาศพี่น้องให้บรรยากาศเมืองบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาด้วยกันเด้อพี่น้องก่อนสิปักเบ็ด โชคๆมันๆเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องมาลุ้นนำกัน
ว่าน้องพรบ่ น้องไหน
กำลังมองทำเลอยู่พี่น้อง มองทำเลอยู่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนางามๆพี่น้อง
เจ้าไหนก่อน
กำลังคุยกัน
ขอกินแล้วใกล้ๆเจ้าละ
เรียนซ้ำเบ็ดกันพี่น้อง
ไล่จากนั้นมาพี่นะ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวลุ้นนำกันเดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อนพี่น้อง บรรยากาศหาอยู่หากินพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องมาใส่เบ็ดได้ป่ะนี่ นะครับ ใส่เบ็ดนำกันพี่น้องหาอยู่หากินนะครับ วิธีของคนอีสานนะครับวิถีชีวิตของคนอีสานหาอยู่หากิน ทงให้ทงหน้าพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาใส่เบ็ดนำกันพี่น้อง โอ้ยปลากล้วยให้หน้าให้เจ้า กล้วยเป็นหมากแล้วพี่น้องต้นเอ็นเต็นนะ เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนพี่น้องใส่เบ็ดก่อน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นนำกันใส่เบ็ดพี่น้องมานี่ ครับบรรยากาศใส่เบ็ดยามมื้อแลงพี่น้อง ครับ ข้าวเขียวงามพี่น้องกำลังเขียวงามนะครับตอนนี้วรพลใส่มา ใกล้สิแล้วแล้วครับเหลืออยู่4หลังพี่น้อง บรรยากาศ มาให้เบิ่งกันพี่น้อง เขากำลังเขียวเลย เหลือเบ็ดอีก4หลังพี่น้อง มาใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ยังบ่ค่ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมา ลุ้นนำกันได้อพี่น้องเด้อ มาใส่เบ็ดมื้อนี้นะครับใส่เบ็ดธง นะครับ เขากำลังเคี้ยวพี่น้องเลย เหลือเบ็ดสี่หลัง โอ้เตี้ยไปห้อมกอบอกเตี้ย ผุนอยู่ผุนห้อมกอผุน พะยาม เสร็จแล้วพี่น้อง นะครับ เสียบหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง มันหมานเด้อ นะครับพี่น้อง เสียบหลังสุดท้ายแล้ว หมู่พวกกันแล้วแล้วพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับหากิน ตามบ้าน อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ครับตอนนี้วรพลอีสานบ้านโนนครับใส่เบ็ดแล้วแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายก็เสียบเหยื่อเรียบร้อยนะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ก่อนสินั่นก็ยามจักรอบค่อยสิเมื่อพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้อง หาอยู่หากินจังซี่แหละพี่น้อง นะครับ ปราศจาก ปัญหาปราศจากสิ่งแวดล้อม ที่บ่ค่อยดีนะครับบ้านเฮาอากาศดีๆพี่น้อง นะครับ มีปัญหา มลภาวะ มลพิษต่างๆนะครับก็มาสูดอากาศอยู่ตรงไร่ตรงนาเด้อพี่น้องเด้อ ครับตอนนี้ก็ใส่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเถียงพี่น้อง ครับเสียบเงียเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาบรรยากาศ ข้าวเขียวมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเขาเจ้าหน้าทงเขาเจ้าดำแต่ โดดแล้วน้องมันก็กำลังเขียวพี่น้อง มาใส่เบ็ดใส่ก้าง นะครับเนาะบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอออีสานบ้านเฮาแต่มันดี มลภาวะมลพิษก็บ่ค่อยมีพี่น้อง นะครับ หาอยู่หากินพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศ ทุ่งนายามมื้อแลงให้พี่ให้น้องเมืองนำ นะครับ จะได้ก็อย่า ลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ เมืองให้มันจบคลิปเด้อพี่น้อง มาเมืองตอนรุ่นป่านำกันพี่น้อง เมืองตอนเฮามารุ่นป่ารุ่นป่า เดี๋ยวพายางกลับพี่น้อง เดี๋ยวพายางกลับนะครับ ยางกลับ ลงแล้วพี่น้องซ้ำนี้ก็ได้ เบ็ดบ่กี่หลังนะครับพี่น้อง มื้อแลงสิบ่ลงบ่พี่น้อง ขนาดยังบ่มืดยังลงเลย ครับย่างกลับหาโศกหาหมานหาเพิ่นมากินตะเวนพี่น้อง โอ้ โอ้ย อ้าวร้อนเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดแล้วพอดีคำพี่น้อง พอดีคำ เดี๋ยวสิ พักสัก ระยะแล้วก็สิลงสักว่างแล้วสิลงมายามพี่น้อง เตือยังบ่แล้วบ่ บ่ ผู้เพิ่นแล้วก่อนมันก็ดังไฟถ่ายพี่น้อง ดังไฟซุ่มซุ่ม ดังไฟไล่ยุง เถียงนาหม่องเก่า ที่เก่าเวลาเดิมเลยพี่น้อง มาอยู่ให้กินเสร็จแล้วบักเตย
บ่แล้ว
ยังบ่แล้ว5 โมงดีบ่ เถียงนาน้อยลมว้อยอ้อยอิน กำลังดังไฟพี่น้องโอ้ย ดังไฟถาหมู่พี่น้อง ผู้เพิ่นแล้วก่อนลุงเพิ่นมันบ่ดังไฟ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้อง สุดโรแมนติก บรรยากาศดีดีครับ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศทงไฮ่ทงนาบ่มีมลภาวะ บ่มีมลพิษ มีแต่อากาศบริสุทธิ์และความจริงใจพี่น้อง หาอยู่หากิน บ่อืด ยามน้ำก็ได้กินปลาพี่น้อง บ่คือในเมืองในเมืองซื้ออย่างเดียวพี่น้อง ผักหญ้าเห็นบ่พี่น้องตอนย่างไปใส่เบ็ดจักต้นกล้วยจักเคี้ยว ถั่ว นะครับ ปลูกเองกินเองปลอดสารพิษซื้อน้ำตลาดจักเขาใส่อย่างแน่ แต่อีกจักหน่อยพี่น้องสิลงไปยาม เดี๋ยวพัก จักแป๊บก่อนพี่น้องร้อนย่างหลบมาหล่อนละ
มีผู้ใดเพิ่มเราเป็นเพี้ยนบ่ย้ายสำลี
ตัวสำลีวะ
เราลงกันบ่ หล่อนมันนี่ไหม
ถ้ากูใส่สูงๆมันหล่อน
นี่แหละสูงไหม
ยังน่ารัก
โอ้เสียงปลาสัวพุ่น กินหมกไม้ห้องท้องทาพี่น้องเรายามเบ็ด เอาละครับพี่น้องมายามเบ็ดแล้วบัดนี้ ยามเบ็ดยามเบ็ด แสงไฟทั้งคนพี่น้อง ร้อนร้อน โอ้ร้อนอีกแล้ว ปลาสวบอยู่พี่น้องเบ็ดร้อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย มองปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลูกได้หลานเนาะนี่เนาะ ลูกได้หลานปลาคอเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาลุ่นหลังนี่หลังพี่น้อง โอ้ยเนี่ยเนาะ เออพี่น้องเอ้ย ครับ ปลาดุกพี่น้อง เก็บปลาดุกแล้ว หลังที่สองพี่น้อง
เบิ่งเบ็ดหลังนี่โยมโยมโยมที่เป็นปลาดุกนะนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวพี่น้องได้แล้วหลังแรกดินี่ หลังแรกได้ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาเบิ่งที่นี่ นี่พี่น้อง ดุกหลังแรกแล้วพี่น้อง โอเค
ได้เท่าไหร่กะ โอ้ เอามาเมืองพี่น้องทีมงานมาแล้วมาครบทุกคนแล้วเนี่ยผู้เพิ่นหมานเพิ่นได้จากตัว ครับผมนี่ได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย มากินซอยนี่ได้ปลาคอจังได๋จังสิกินเบิดตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่พุ่น ปาดที่โทปาดที่โทปลาคอตัวใหญ่คักพุ่นน่ะ กับปลาดุกอุ้ยตัวนึงพี่น้องผม แต่ว่าทีมงานผู้เพิ่นหมานมาแล้ว เพิ่นใส่แบบใดวุ้นี่ บ่ เอามาโซดู พี่น้องกำลังลุ้นนำอยู่นี่ ผู้เพิ่นหมานกำลังมาพี่น้อง บ่ติ บ่เตี้ย ปาด เมืองปลาคอกูดูแล้วมันสิกินเบิดบ่มันตัวใหญ่แต่ มองดูพุ่นน่ะ
ปลาดุกตัวนึง
ปลาดุกกับปลาคอเห็นบ่นั่น
โอ้
แล้วจะกินบ่เบิด ใส่มือของตัวน่ะ ได้สี่ตัวบ่ติ ปาด
เดี๋ยวแรกนะ
เทียบนี้ได้บ่
บ่
บ่ เอ้ยพี่น้อง
หลังนึงจนเบ็ดล่าวะ
สิกลับแล้วพี่น้อง
เขาไผเกี่ยวคอเขา
กำลังสิกลับบ้าน
บ่คอได้หน่อยบัดเนาะ
เดี๋ยวไปปูไปเลี้ยง
ได้สี่ตัวแต่รอบแรกมันบ่
มาหาเก็บไปปูไปเลี้ยง
ได้ห้องมื้อนี่
ยกโซ่อีกด้วยเตี้ยปลาคอมึง
ไป ทางนี้แล้วมาเก่านี่เนาะขึ้นรถบนห้อง
ใส่เราหมอง
หน้าเพิ่นบนโรงเรียนเพิ่น
ใส่เราหมองเขาแพงนะ พี่น้องเพิ่นมาเป็นลูกดัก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 นะโอเคพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเป็นอย่างต่างมาเมืองท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง โอ้ยได้อยู่ได้กิน ใส่เบ็ดมันนี่เป็นจังไดเนาะพี่น้องโอ้โหเมืองหลังนี้พี่น้องเบ็ดผม ยังอยู่บ่เนาะยังบ่เนาะพี่น้องเอ้ยยังบ่เนาะ เมืองเบ็ดเมืองเบ็ดพี่น้อง โอ้ จังไดเนาะพี่น้องเอ้ย ยังบ่เนาะ ถึงงานกันพี่น้องเอ้ย เอียงเลยนี่ โอ้ย รุดพี่น้องเอ้ย ป้าดเสียดายจังนะพี่น้องเอ้ย เบ็ดจนกงของน้อง บ่ได้หยังพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเด้ ตัว พันหญ้าอมล้อมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปรุดซ้ำรุดซ้ำ โอ้พี่น้องกันนั่นตัวใหญ่เติบอยู่เด้อนี่ โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เบ็ดจนนอนเอ็ดเลดเลยพี่น้องเอ้ยหลังนี่แต่ว่าหลุดพี่น้องเอ้ยเสียดายเสียดาย ไปใส่แน่ไปใส่แน่นี่ อันนี้เป็นฝั่งหน้าดำพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าผายเขาเจ้าผายเขาฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้เขาเจ้าดำพี่น้องกำลังงาม พี่น้อง โอ้เสียงปลาบอนพี่น้องแต่ว่าบ่กินเบ็ด บรรยากาศยามเบ็ดยามมื้อเช้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อหันมือสั่นก็ได้พี่น้อง พยายาม ยามเบ็ด บ่หมานพี่น้องบ่หมานมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ก็ได้คนละ 3-4 ตัว นะครับพี่น้อง ทั้งหมดแต่บ่ได้ปลาหลุด
กินรอบดึก ถ้าเราไปเริ่มแรงเนี่ย นะว่างเลี้ยงบ่ได้เรียนนะครับ
บ่เฮ็ดให้ปวดเลยว่ะ ถ้าเห็นเป็นแรงนั่นโอ้สะอ่อนโอ้ตัวบักใหญ่เด้อมันหัวซักลงกอเขาพุ่นเนาะ เช้ายังมันหลุด
นี่หลังนึงขึ้นมันเบ็ดจนล่าวะ เปลี่ยนเบ็ดใหม่ก็ได้ให้เปลี่ยนดวงมันนะ
ลุงวันได้บ่เนาะลุงวันเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศวิถีชีวิตหาอยู่หากินยามมื้อเช้าที่มื้อนี้ มายามเบ็ดตอนเช้า เร็วหลุดเบิดพี่น้อง
พบบ่ได้เบ็ด20หลัง
เหี้ยหลังนึงว่าปลาลากไป แต่สงสัยมัน ลงบ่วะ บ่ได้โซ่พี่น้องเลยรอบเช้าพี่น้องเอ้ย
ที่หาหลัง
มา
เห็นบ่ขนาดเรายังสั่นอยู่ที่เบ็ดนะ
เบ็ดหน้าธง จะสำหรับใส่หน้าธง
เดี๋ยวพวกกระโดดเห็นบ่ขนาดใส่เรายังยาว
มา
โอ้เด็กดุกวะ เจ้าบ่ได้จักตัว
หลังสุดท้ายป่ะนี่
เด้
ได้บ่ลุงวัน ได้จักตัวบ่ โอ้ย สะอ่อนนั่นเบ็ดหลังนั้นแล้วนอนเอ็ดเลดอยู่บ่ได้วันนี้แหม
รอบนี้ปลาสวบดีอยู่ก็บ่กินวะ
มันลึงเบ็ดแล้วมาใส่ดูลาย นี่จบด้วย บ่หมานพี่น้องตอนเช้า นะครับคลิปนี้จบด้วยการไม่บ่หมาน <laughs> ได้ปนอยู่พี่น้องได้ปนอยู่ ได้ปนอยู่ดอกพี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะ แต่คลิปตอนเช้านี่ตอนยามตอนเช้าบ่หมานเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น นะครับ ครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องเด้อ คิดว่าเมืองบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าพี่น้อง ครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องวรพล อีสานบ้านโนน ช่องวิถีชีวิตคนอีสานนะครับ วิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับร่ำๆรวยๆสุขุสุขคน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ่หมานพี่น้องบ่หมานมื้อนี้บ่หมาน นะครับ